อะไรยังไม่เจอ
ฉันลงน้ำนะ
ออฟ
เปิดประตูก่อน
คำคำสอง
เพื่อน
ข้างหลัง
วิหมา
ออฟประคำสอง
เชื่อฮาร์ล็อกเกอร์ว่ะ
มาแล้วปิง
เขามาทำลายประตูก่อนเปล่า
ใช่
สเต็ปคล้ายๆจีอาร์น้องรุดเลยอ่ะ
ว้าย
เดี๋ยวโดนแมวหยุมหัว
หาเยอะนะโดนลงมาหาแล้วคุณ
เป็นหนึ่งดอกโคโลไกด์เปล่า
ขอปากก่อนนะ
ผมจุกนะ
เฮ้ยโดนเฉย
ออกสวด
ทำไมเขาต้องเอาผมคนแรกอ่ะเขาเป็นอะไร
วิ
การพลาด
หรือเปล่า อาแน่
<laughs>
วิ่งกลับมา
อา
อุ้ยโอ้โห
ระวังอา
เฮ้ยไม่โดน
มันจะเอาคนอื่นมันไม่เอาปิงเลยอ่ะ
ยาเมื่อกี้นะยาไม่น่าตีเลยอ่ะผมจะหลอกโล่นาง
วิ ประคำสาม
นี่แน่เอาไปแดกนะ
เออโอบีเดินเข้าไป
ช่วยกันไปก่อนนะ
เกลียดจริง
จ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้า
เปิดสามพิธีไปเลย
ผมเอาจุกนะ
ๆโอเค แม่
ตามของให้ตรงกลาง วิไซมี
ตามไว้ก่อน
อะไรเหรอ
จะตายกันแล้วเหรอ
ตรงกลางมีอุ้ยมีประคำสามนะ
หน้าแดง2คนแล้วอ่ะ ไม่ไหวแน่เลย
เขาโดนอ่ะ
เดี๋ยว
เขาเล่นเก่งมากเลยอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
Q4
อย่างว่าแหละ อย่าดมกลิ่นสิหมาชั่วเอ้ย
อานะอา
เฮ้ย
แตก 2
แตกสอง
โอ้ นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรงนี้หมาโหดรู้สึกปรับหมานะรู้สึกจะเกินปรับหมาเพราะ skill ผมเขาไปเล่นหมาครั้งก่อนรู้สึกว่าหมารู้สึก skill จะเร็วขึ้นอ่ะ
ประมาณ20 วิค่ะถ้าคนแข็งนั่นแหละ แต่มันเร็วกว่านิดหน่อย
ตอนแรก เดี๋ยวนะขอถามหน่อย skill คุกตอนแรกมันไม่ stun ใช่ไหมถ้าตีธรรมดา
สะดุ้งเลย อุ้ยมันมาแล้ว
มาหาใคร
ไม่
ฝากชุบสองคนเลยนะ
มันไล่ใครอยู่ตอนเนี้ย
ฝากอีก
ไรเจปิง มาน้ำสองขวด
ตรงกันเลยระวัง
อ้าว ใจตรงกันไปอีก เฮ้ยเข็มอยู่ไหนนะ
ไม่ให้ชุบคนไม่ให้ชุบเขาไม่ให้ชุบ
แป๊บนึง
โอ้ยเลือด19อ่ะอ้าวแล้ววิญญาณหายไปไหนหมด
ชอบพี่
อ๋อมันบั๊ก
รู้สึกกับน้องรุ้เลยอ่ะ
อุ้ย โอ้ย โดนผีจำสแกร์
โอ้ยมันยาวจังวะ โดนดอกเดียวตายแล้วชุบได้หรือยัง
ช่วงนี้มันยาก ไม่ได้ยังไม่ทันเลย
เออ
มาแล้ว
โอ้ย
ช่วงนี้
ผีโกงจังเลยอ่ะ
โอ้โห
เพิ่งอัปเดตผีโกง
วี
อุ้ย
ระยะ
นะอี
วิญญาณส
ผีเหรอ
ม วิญญาณสามดวงชุบทันไหมเนี่ย
ปั๊ม quest มันเลย <laughs>
จริงๆเขาเห็นแล้วแหละเขาแค่ไม่มา
ใช่ใช่
เมื่อกี้เขาเห็นแล้วเขาแค่ไม่มาเขาปล่อยให้ชุบด้วยอ่ะ
ก็นางเล่นเมนผีไงนางก็ต้องอย่างนั้นแหละ
มาแน่
ดิถ้าเจอฮาน็อกก็คือเฉียดสองนั่นแหละ
อุ้ยซ้ำซ้ำซ้ำระวัง
เขาให้ฉุบเขาให้ฉุบ
รู้ละ
โอ้โหปิ๊ง
คนต่อไปนะปิ๊งจะโดนนะ
<laughs>
คนต่อไปอะปิ๊งจะโดนนะบอกให้เลย
โดนแน่
ปิ๊งโดนแน่ๆไม่ก็เก็บออฟแล้วก็ปิ๊ง
ไปไหนแล้วอ่ะ
กาวเจออะ
อ้าว
นั่น ออฟก่อน
สู้ไม่ได้หรอกฉันว่า
อุ้ยยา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 ตรงกลาง
ดูดิ
ใช้ยาเลยพี่แป้งพี่แป้งใช้ยาเลย
พยายามต่อ
<laughs>
ไม่ใช้ยาเลยเออ
เอาเลยเหรอ เพิ่งโดนทีเดียวเอง
หมอไม่ใช่เหรอ
มาแล้ว
ยูริยูริลุยยูริใช้ยาเลย
แป๊บหนึ่งปักก่อนพิธีช้า
ยังไงมันต้องอันนี้
มันอามาหาเลยอ่ะ
ยากมาก
ไม่ทันแล้วล่ะ
มาแล้วไง
เอาอย่างนี้เราต้อง
ไอ้
save ปิง
มันโดนดักมั่นเลยอะ
เฮ้ยไม่เอา
มันกลับมาแล้ววืด
มันจะเก็บสี่ดูทรงละ
ไอ้หมาชั่วฉันเกลียดแก
ยูริคนสุดท้าย
แกตามฉัน รอมาทางนี้ให้นะ
ไม่อย่าให้ปิงอย่าให้ปิงตาย
นี่ก็เต็มที่แล้วจ้ะ
ปิงปิงไม่รอดเนี่ย ยูริอะมาใช้ยาก่อน
คน
ยูริลายสุดท้ายแน่นอนตอนเนี้ย100%
จริงเหรอ
ใช่
ยาอยู่ตรงเอ้าอะไรอะไรอะไร
จ้าไปเลยจ้า
มันจะยามก่อน
ไม่เอา
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วก็ต่อด้วยปิง
นี่นะ อ่ะไม่อ่ะไม่
พี่จะ
<laughs> ฉันตอบว่าไม่
พี่จะไอ้นี่พี่จะอยู่สวดเธอหนีไป
ยาสามอัน
เธอหนีไป
มันมาแล้ว
อ๋อพี่วัน
ปิงก่อนด้วยอ่ะ เออ เอียงขีดเลยอ่ะอาไปแล้วใช่ไหม
มาเฝ้า
เฮ้ย หาย
มาตรงสวดเอายามาเพิ่ม
มาแล้วจ้า
<laughs> เอายามาเพิ่ม
เธอหนีไปก่อน
ยาดีกว่าไหมพี่
บล็อกไอ้
ตายแน่
เอาบล็อกไอ้
ให้ยาฉันต้องสองหลอดเลยเหรอ
ตายแน่
ใช่เอาบล็อก
เอาเลยใช้เลย
เออ
เดี๋ยวฉันสวดไปก่อนฉันโดนอีกทีเดียวคือตาย
ตามผมแล้วนะตามผมแล้วนะ เอื้อ
ไม่ยากอีกแล้ว ใช้เลยละกัน
ทำไมยาเยอะจังเนี่ย โหยา รอพี่นิกกี้สองอันเลย
เอามาถวายเปล่า
แน่
มาแล้วมาแล้ว ดมกลิ่นแล้ว
เธอเหลือเธอเหลือไอ้นั่นเท่าไหร่
อุ้ย
อีก
อะไรโอ้โหเนี่ย
ใช้ยาเลยผม
เธอไม่อยู่ใกล้ๆฉันเธอไม่อยู่ใกล้ๆฉัน
มาละ มาแล้วมันอามาเลย รอตายอีกแล้ว
มาก็จะ
เธอวิ่งบนมาลงมาข้างล่างอีก ฉันดักหน้าสะพาน ถ้าเกิดปล่อยเธอจะรอดไหมวะ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันไว้อยู่ใกล้ๆกันไว้อยู่
ตีมัน ตีมัน
นี่ นี่
ตีหรอก
มันไม่ตีพี่นิกกี้หรอกมันจะต้องตีแป้งให้ตายก่อน
ใช่ใช่ใช่
พี่
เป้าหมายชัดเจนอ่ะ
นิกกี้ต้องอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้แป้งให้ตีพร้อมกันเลยอย่างน้อยก็ตายคู่
ไปเจอ
รออยู่ข้างดูโอ่งเจอ
เธอโดด
อย่างน้อยก็
ลูกโป่งเลย
เธอโดดเธอโดด
ตายคู่
โดดโดดแล้วพี่
แล้วก็ลงตุ่มแดง
ใหญ่เลยน่ะ
เธอขึ้นสะพานมานะ
โอ้โห
ลงโอ่งลงโอ่ง
ขัดมันไว้ขัดมันไว้ฉีดยาก่อน ฉีดทันไหม โอ้โหทันแล้วมันก็ตีพอดี
อะ
เธอระวัง ช่วยเยอะอย่าทำปิ๊งอย่าทำปิ๊ง อย่าทำปิ๊งนะ
ฟาร์มของใครก็ได้ฟาร์มของไว้
เด็กวัยเด็กว่าน
เอาปิ๊งไปทางไหนวะ
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนั้นนะ
นี่ มานะอีหมา
โอ้ยพวกพี่มา
อย่าทำปิ๊งนะอย่าทำปิ๊งนะ
ไปหาของมาไล่ตีมันดีกว่า เอ้าโดนหลอกอีก
อย่าทำปิ๊ง
เฮ้ยเฮ้ยถ้าตีนี่นี่เลยนะเนี่ย
โอ้ยเธอถ้าเธอเข้าตู้เมื่อกี้เขาก็ทืบตู้เธอจะตายไหม
เขาตู้เดี๋ยวเขาจะได้กระทืบตู้อ่ะ
เออ
พอเขากระทืบตู้พี่นิกกี้ก็จะได้บอกให้ ทำปะทำพี่เอาเลย
ต่อยอะไรต่อยเลยเอาไม่ได้เหรอ ต่อยอันหน้า เดินหาดิเดินเร็วๆเดิน
โอ้โห อะไรเนี่ย
อืม มุ้ยประคำหมดแล้ว
อุ้ย มันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มีของเล่นแล้วนะ
เอ้ยจะตายแล้ว
<laughs> หมดหนทางแล้วเธอฉันไม่ไหวแล้วฉันวิ่งจนฉัน
ตามไม่ถอย
ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เอาจันเจอยา
ไม่คิดว่าจะเหลือคนสุดท้ายเลย
ยามันหลายหลอดเกินไปอ่ะฉันช่วยเธอไม่ได้แล้ว
ทำไมยาออกอย่างเงี้ยแต่จังหวะเราต้องการยาไม่ออกอ่ะ
<laughs> แป๊บนึง ยาหายไปไหนหมดวะ
มันไม่ตีต่อเลยเหรอ
นี่ นี่ไงบอกยาอยู่
โอ้ย เรียบร้อย
ยาอยู่นี่ไงหลอด
อ๋อ
มอบ
อีบ้า
มอบ
มอบเลย
ยาอยู่นี่ไงสองหลอด
โอ้ยดูมัน
กระโดดกล้อง
สตรีมเมอร์
อ่ะ
ใจร้ายมาก
อีบ้า
ตีด้วย
เลย
ไปไกลๆเล็บก็ยาว
ตัด
<laughs>
ว่าง
ตัดเล็บบ้าง ตรงเนี้ยวนได้มันสี่เหลี่ยมอ้าวนิ่งเลย
เอ๊ะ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 ไม่
<laughs>
นั่งรอรอ
เปิดกล่องโชว์ไปเลย
ถอยไปนะอีหมาบ้า
มันจะวิ่งมาแล้ว
อ๋อย
โอ้ยเจ็บ
สเต็ปโดดโดนน่าจะมีไม้นะตรงนี้
เออเดี๋ยวเป
<laughs> อยากได้เลยอยากได้เลย
อานะพี่ระวังอา
จุดวนเนี่ย มันไม่ตีนะเนี่ย
เขาจะให้ไปชุบหรือเปล่า จะลองดูนะ
ไม่แน่
ตีปั๊บจบเลย
อย่าทำร้ายปิงนะ
นั่นไง
นี่ไง
<laughs> เรียบร้อย
แรงมากเลยอ่ะ
stream อยู่นี่นั่น stream อยู่แน่นอนเลยเนี่ย
เด็กแว่น เด็กวาน
ฮ่า
ขนาดเขาปล่อยให้ชุบนะเนี่ย
อย่างว่าแหละ
สู้ผีไม่ได้อ่ะพวกมึง
เมื่อไหร่เจ๊สีจะเข้ามาเนี่ย
สู้หมาไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราเน้นคะแนนแล้วกัน
คะแนนก็น้อย
เจ๊สีเข้ามาพี่ว่าความ